สวัสดีค่ะ มายด์สตอรี่ นะคะ เรามาอยู่ที่หลังวัดหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ ริมแม่น้ำบางปะกงค่ะ ตอนนี้เราก็มาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ราวๆห้าโมงเย็นแล้วนะคะ อุโบสถต่างๆก็ปิดแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาน้ำลง สังเกตจากต้นไม้นะคะ ริมฝั่งตรงข้ามนะคะแม่น้ำบางปะกงเป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่นะคะ กว้างมาก หล่อเลี้ยงชาวภาคกลางทางฝั่งตะวันออกนะคะ ก่อนที่เขาจะไปไหลลงที่ทะเล บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นๆนะคะ ยามเย็นสบายๆนะคะตอนนี้พระก็ลงทำวัดเย็นนะคะ ตอนห้าโมงเย็น ก็จะได้ยินเสียงพระทำวัดเทศธรรมาสน์อยู่ค่ะ อากาศร่มรื่นมากนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีป้ายบอกไว้นะคะว่าห้ามให้อาหารนกนะคะ โดยเฉพาะนกพิราบเนี่ย ถ้าเกิดเขาลองได้มากินนะคะ เขาจะคุ้นเคย แล้วเขาก็จะมาบ่อยๆนะคะในมูลขี้นกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ก็จะมีเชื้อไวรัส ซึ่งถ้าเกิดเราสูดดมเข้าไปเนี่ย ไม่มีผล ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายแน่นอนนะคะพระก็เริ่มลงสวดแล้วนะคะ พระที่ทำวัดเย็นก็จะสวดนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงพระสวดเบาๆนะคะนี่ก็จะเป็นศาลเจ้านะคะ ที่อยู่ในวัดพุทธโสธรนะคะ วันนี้ก็ปิดประตูแล้วนะคะ เพราะว่าเลยเวลาทำงานไปแล้วนะคะ ก็จะเปิด เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ เช่นเดียวกับวิหารหลวงพ่อโสธรนะคะ โบสถ์ปิด ทุกหลังคาเลยนะคะ ทุกอุโบสถทุกศาลาปิดหมดแล้วนะคะ เย็นมากแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะ ที่วัดสมาน ไม่ทราบว่าที่วัดนี้ปิดแล้วหรือยังนะคะ ต่อนะคะ เพื่อนๆก็ติดตามชมนะคะ ในคลิปนะคะ พระอารามหลวงวัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะคะ ซึ่งทุกปีจะมีกฐินพระราชทานนะคะ มาทุกปี จะเป็นตัวแทนของพระบรมวงศานุวงศ์หรือตัวแทนองคมนตรีนะคะ มาถวายผ้าพระกฐินทุกปีค่ะ ที่วัด อารามหลวง วัดโสธรวรารามวรวิหารแห่งนี้ค่ะ
แดดร่มลมตกก็อากาศสบายสบายนะคะ ริมแม่น้ำบางปะกงหลังวัดโสธรวรารามแห่งนี้นะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่วัดอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ไม่ไกลจากวัดโสธรนะคะ นั่นก็คือวัดสมาน รัตนารามค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความงามในวัดสมานกันนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวัดสมานค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ